สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับแบนด์วิชนะครับของ Yaesu เอฟ ที ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวิทยุสมัครเล่นนะครับ เป็นเครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้ Yaesu เอฟ ที ยี่สิบห้า นะครับ การปรับแบนด์วิชมันก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับก็คือ หนึ่งนะครับก็คือแบบ wide ก็คือแบบกว้างนะครับ สอง ก็คือแบบ narrow นะครับก็คือแบบแคบนะครับ รัศมีการรับส่งมันจะมี สอง แบบนะครับอตอนนี้นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าในลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะ เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อน อันนี้อันนี้ก็คืออช่องนี้เป็นช่อง repeater นะครับ อย่างนี้เป็น repeater นะครับ บวกลบข้างบนอ่ะ ผมให้โล่งๆแบบนี้นะครับท่านจะเข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเป็น wide นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะนี่คืออรับส่ง รัศมีก็คือแบบ wide นะครับแบบกว้างๆนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเป็นแบบแคบๆนะครับ อักษรมันจะขึ้นตัวข้างบนศูนย์สองนะครับอ่ะเรามาปรับพร้อมกันนะครับ กด F แช่นะครับ ปุ่มล่างครับ ปุ่ม F แช่ปุ๊บอ่านะครับ มาเมนูที่ อ่าสามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ด เมนูนี้แหละ wide narrow นี่ครับตัวนี้ เสร็จแล้วให้กดอ่า ตัว F ปุ๊บอ่ามันจะให้เลือกค่า อันนี้มัน wide อยู่เห็นไหมครับ อันนี้ ถ้า narrow นะครับตัวนี้อ่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับอ่ากดปุ๊บ อ่ากด พี ที ออกมาปุ๊บ อ่าสังเกตมันจะขึ้น อ่า เอ็น เอฟ เอ็ม นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ ก็คือ narrow นะครับตัวนี้ ตัว narrow นี้นะครับอ่าผมว่าการภาครับส่งมันจะสู้แบบ wide ไม่ได้นะครับ อันนี้ผม อ่าทดลองรับส่งแล้วนะครับ มันเหมือนกับ เวลาสัญญาณเข้ามาเหมือนกับมันขาดขาดหายหายนะครับ แนะนำเป็นปรับเป็น wide นะครับปรับเป็น wide ก็ทำเหมือนเดิมครับ กด F แช่ไว้ครับปุ๊บ กด F หนึ่งทีครับเพื่อจะเข้าโหมดนะครับ เพื่อจะเลือกให้เป็น wide นะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วยืนยันโดยการกดปุ่ม F ครับปุ๊บ กด พี ที ออกมาครับปุ๊บถ้าเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าตอนนี้เครื่องเราอยู่ในสถานะ wide นะครับ วิธีปรับแบนด์วิชมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ